สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พอดีผมเอ่อวันก่อนเนาะผมก็คือผมติดตามพวกสื่อพวกเทเลกราฟของอังกฤษไว้อยู่นะครับแล้วพอดีมันมันเด้งขึ้นมาเนาะมันเด้งขึ้นมาให้ผมอ่านข่าวเรื่องนึงผมก็อยากคือผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรหรอกแต่เออไม่ได้กระแดะเรื่องว่าเฮ้ย <laughs> อ่านข่าวภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยคือผมก็อยากติดตามพวกข่าวฝั่งตะวันตกบ้างครับว่าอัปเดตว่าเรื่องวัคซีนอะไรยังไงเงี้ยเขาเป็นมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างอะไรเงี้ยผมผมก็ไปไล่ๆอ่านดูนะพาดหัวข่าวเนี่ยมันก็ แต่ข่าวเขาก็ เขาก็บอกประมาณว่า อ่าผมแปลผมแปลเป็นงูงูปลาปลานะ แปลแปลแบบงูปลาปลาเลยนะเพื่อนๆครับผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลยนะ Google บ้างอะไรบ้างนะครับผมเขาก็บอกประมาณว่า ไฟเซอร์เนี่ยมีแผนอังกฤษอ่ะเขาจะมีแผนที่จะฉีดไฟเซอร์นะครับผมกระตุ้นนะครับมันจำเป็นแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ไล่ๆอ่านดูนะ ไล่ๆอ่านดูนะครับผมว่าเอ้ยเขาเขาจะฉีดกระตุ้นเนาะอังกฤษจะฉีดกระตุ้นเข็มที่สามละเออสำหรับประชาชนอะไรเงี้ยไฟเซอร์ด้วยอะไรเงี้ย เออแต่มีนักวิทย์วิทยาศาสตร์หลายคนนะทั้งศาสตราจารย์นักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญต่างๆอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเฉพาะด้านควบคุมโรคนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่เห็นด้วยยังไม่จำเป็นอะไรอย่าเพิ่งยังไม่จำเป็นอะไรเขาถกประเด็นกันนี้กันอยู่เขาก็บอกว่า ประเทศที่พวกร่ำรวยอย่าเพิ่งเห็นกับตัวก็คือบอกว่าเท่าที่ผมอ่านนะเขาบอกว่า แจกให้กับ คนทั่วโลกก่อนอะไรเงี้ยให้ให้เขาได้สักหนึ่งโดสก่อนอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปกระตุ้นเข็มสาม เอ่อเข็มเข็มสามเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ตัวที่ผมว่าน่าจะโหดสุดก็คือตัวเดลต้านะตอนนี้นะสายพันธุ์เดลต้านะนี่น่าจะโหดสุดนะเขาก็ต้องการแบบเขาก็กลัวเขาก็ต้องการจะกระตุ้นเข็มสามอะไรเงี้ยทางอังกฤษนะเท่าที่ผมดูดูเนี่ยเท่าที่ผมอ่านอ่านเนี่ยเขามีแผนมีแผนว่า อาจจะกระตุ้นเข็มสามแล้วมัน แล้วมันจำเป็นเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจำเป็นแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยทางเพจเทเลกราฟเขาก็กางประสิทธิภาพมาให้ดูนะว่าไอ้เข็มไอ้วัคซีนต่างๆที่เขาฉีดเนี่ยฉีดในอังกฤษเนี่ยมีตัวไหนบ้างอะไรเงี้ยโอ้โหผมไปดู หลากหลายเยอะมาก มีเยอะมากครับเพื่อนๆครับ เยอะมากเนี่ยเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะ เนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยผมเลื่อนเลื่อนมาให้ดูเนี่ยโอ้โห เนี่ยครับ เขาฉีด เขาฉีดหลายยี่ห้อมาก เขาฉีดหลายยี่ห้อมากมีอะไรนะไฟเซอร์แอสตราเซเนกาใช่ไหม เวอร์เนวานะครับ กรอกโซสมิธคลายนะครับผมแล้วก็โนวาแวค คิว อ่าคริวครูแวคใช่ไหมครับแล้วก็จอนเซ่นนะครับ จอนเซ่นแล้วก็มาดูน่านะครับที่ที่เราได้ยินบ่อยๆก็มีไฟเซอร์แอสตราแอสตราเซเนกาใช่ไหมครับ โมเดอร์นาโนวาแวคนี่เพิ่งเพิ่งได้ยินข่าว ข่าววันสองวันมาเนี้ยเออที่บอกว่าเอ้ยไทยจะเอาโนวาแวคอะไรสักอย่างนี่แหละมาอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม แต่ไอ้พวก วอล วอลเนวา แกร็กโซสมิธคลายกับคริวแวคเนี่ยเจนเซ่นเนี่ยผมก็ไม่เคยได้ยินนะ ก็เพิ่งมารู้จักนี่แหละนะครับผม Trial Supply Make Up by Vaccine Trial ตัวตัวทดลองเหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้จักนะ เออ อันนี้ก็แหล่งข้อมูลก็มาจากเนี่ยมหาลัยออกฟอร์ดนะครับ เนี่ยครับผมเขาก็จัดสรรกระจายไปไปส่วนต่างๆของของแต่ละเขตของในอังกฤษอ่ะเนี่ยพวกมีแบรดฟอร์ดลิเวอร์พูลเนี่ยเออใครอยู่เออเลสเตอร์ซิเออเลสเตอร์ลอนดอนอะไรพวกเนี้ยไบรตันเอ่อแคมบริดจ์เอ่อพวกเนี้ยนะถ้าใครดูบอลอังกฤษก็จะพอรู้นะว่าเมืองไหนเป็นเมืองไหนเนาะเออนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ผมก็ไล่ไล่อ่านมานะ ไล่ไล่อ่านมาเรื่อยๆนะครับ เออ มันก็ยาวพอสมควรนะ เออ นะครับ เขาก็บอกถึงการเปรียบเทียบประสิทธิภาพนั่นแหละ ประสิทธิภาพนะ ทั้งไฟเซอร์เอยแอสตราเซเนกาโมเดอร์นานะครับผม เขาก็บอกว่าโมเดอร์นาเนี่ย เออก็ผลประสิทธิภาพก็เป็นที่น่าพอใจนะ ไปในทางที่ดีนะครับ มีประสิทธิภาพป้องกันได้ครอบคลุมก็หลายสายพันธุ์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เท่าที่ผมอ่านนะ เท่าที่ผมตีความนะ ผมก็ไม่ค่อยได้เก่งภาษาอังกฤษมากเท่าไหร่นะ แล้วเขาเทียบในส่วนของไฟเซอร์กับแอสตราเซเนกาเนี่ย มันป้องกันประสิทธิภาพได้กี่สายพันธุ์แน่เนี่ยผมให้ดูนะ เนี่ยเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ เนี่ยเขาก็เอ่อบอกว่าเนี่ย Indian Variant คือสายพันธุ์ มันจะมีประสิทธิภาพที่ป้องกัน แต่ละวัคซีนมาป้องกันเอ่อ Indian Variant คือสายพันธุ์อินเดียใช่ไหม Kent Variant นี่คือสายพันธุ์อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยผมดูตารางเนี่ยผมก็ไล่ดูตารางว่ามันมันวัดกันยังไงวะ อันนี้ก็คือ หนึ่ง สอง ใช่ไหม number of jab เนี่ยฉีด หนึ่ง เข็มใช่ไหมฉีด หนึ่ง เข็ม ถ้าฉีดเป็นไฟเซอร์ จะป้องกันสายพันธุ์อินเดียได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์โอ้โห สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ขนาดตัวดีนะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เองนะ ส่วนเข็มเอ่อส่วนสายพันธุ์อังกฤษเนี่ย เข็มแรกของไฟเซอร์เนี่ยไฟเซอร์แล้วก็แอสตราเซเนกาด้วยนะครับไฟเซอร์กับแอสตราเซเนกาก็คือสายพันธุ์อินเดียจะได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับสายพันธุ์อังกฤษจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับป้องกันได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนถ้าฉีดเข็ม สอง เขาบอกว่าไฟเซอร์เนี่ยจะป้องกันจะป้องกันตัวสายพันธุ์อินเดียได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผมส่วนสายพันธุ์อังกฤษได้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ส่วนแอสตราเซเนกาถ้าฉีดเข็ม สอง จะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับป้องกันได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนทางด้านของ Kent Variant หรือว่าสายพันธุ์อังกฤษของแอสตราเซเนกาก็จะป้องกันได้ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็จะแยกมาชัดเจนเลยว่าเข็ม สอง ของ boost เข็ม สอง ของไฟเซอร์ก็จะแข็งแกร่งดูแข็งแกร่งกว่านะครับแต่แต่ผมไปไล่อ่านเขาก็บอกเรื่องโมเดอร์นานะไหนวะเนี่ยเขาบอกในเดือนพฤษภาอินเดโมเดอร์นานะครับได้ปล่อยข้อมูลในเชิงบวกมาในการ test boost เออในการในการทดสอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ เป็นการทดสอบที่ที่ค่อนข้างจะ ได้เนี่ย multivalent เนี่ย multivalent คือสามารถที่จะ มีความแข็งแกร่งนะครับ protection agent เนี่ยป้องกันได้หลายสายพันธุ์พอสมควรสำหรับโมเดอร์นานะครอบคลุมกว้างพอสมควรอะไรอย่างนั้นนะเออนะครับ ประมาณนั้นครับอันนี้ อันนี้ผมก็โอ้โหแต่ก็ยาวนะผมก็ไล่ๆอ่านเขาพูดอะไรกันว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาพูดอะไรกันอันนี้ก็ในเป็นส่วนของความเห็นของทั้งศาสตราจารย์ และนักวิทยาศาสตร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเอ่อเท่าที่ผมไล่อ่านลงมาเรื่อยๆนะ เขาเขาก็ quote ในส่วนของความเห็นทั้งด้านนักวิทยาศาสตร์ศาสตราจารย์เฉพาะด้านหลายๆท่านนะครับ หลายๆท่านหลายทาง ทางเฉพาะทางหลายท่านนะครับผมเขาก็ออกมาออกความเห็นในเชิงที่บอกว่า ยังไม่เห็นด้วยนะครับว่าประเทศที่อย่างประเทศอังกฤษอะไรเงี้ยหรือว่าประเทศที่ร่ำรวยเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งฉีดกระตุ้นเข็มสามเลยอะไรเงี้ย เขาก็บอกในเชิงประมาณว่าพวกประเทศร่ำรวยอ่ะพวกแก อย่าเพิ่งไปฉีด ฉีด อย่าเพิ่งเห็นแก่ตัวอะไรอย่างนั้นอะอารมณ์ประมาณนั้นเพื่อที่ผมแปลๆนะ ควร ที่จะแจกจ่ายไปให้วัคซีนอะเหล่านี้ วัคซีนเหล่านี้ให้ให้ไปกระจายไปทั่วโลกก่อน หลายพันล้านคนทั่วโลกอะยังเข้าไม่ถึงอ่ายังเข้าไม่ถึงนะครับ ยังเข้าไม่ถึงตอนนี้ยังเข้าไม่ถึงนะฮะ ยังเข้าไม่ถึงอย่างอย่างน้อยอย่างน้อยนะครับเขาก็บอกว่าให้คนทั่วโลกอ่ะได้เข้าถึงเข็มแรกก่อน เออให้เข้าถึงเข็มแรกก่อนอารมณ์ประมาณว่าพวกแกฉีดครบไปแล้วสองเข็มจะเอาอะไรมากอีกตอนเนี้ย คือแจกจ่ายให้คนทั่วโลกก่อนอะไรอย่างนั้นอ่ะเออทั้งในอังกฤษและอเมริกานะเขาบอกว่ายังมันยังไม่มีความจำเป็นที่จะกระตุ้นเข็มที่สามอะไรอย่างนั้นอ่ะ ยังไม่มีความจำเป็นตอนนี้นะครับ อ่าตอนนี้เขาก็บอกว่า ตอนเนี้ย ชั่วโมงเนี้ยสำคัญที่สุดตอนนี้คือก็ต้องกระจาย กระจายวัคซีนที่มีคุณภาพเนี่ยไปให้ทั่วโลกก่อนนะครับอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะคือคือคือเท่าที่ผมอ่านนะ อะไรประมาณนั้นอ่ะคือผมเท่าที่ผมอ่านนะนักวิทยาศาสตร์ บางท่านแกก็ มาให้ความเห็นนะเออที่เขา quote quote เนี่ยเออที่ผมไล่ๆถึงว่าท่านเพื่อนๆก็เข้าไปอ่านได้นะผมก็แปล แปลงูงูปลาปลานะเนี่ยมีทั้งทวิตบอกด้วยนะส่วนใหญ่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์เอ่อศาสตราจารย์ทั้งนั้นนะที่เขามาออกความเห็น มีความน่าเชื่อถือผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นแหละครับ เออนะครับผม ก็ เอ่อนักวิทยาศาสตร์บางท่านนะ แกก็ให้ความเห็นบอกว่าพวกพวกประเทศร่ำรวยเนี่ยแก ฉีดเอาตัวรอดคนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่กระจายให้ทั่วถึงนานาประเทศอะไรเงี้ยสุดท้ายก็จะคุมไม่อยู่บางบางท่านเขาก็จะบอกนะ เอ่อถ้าฉีดเอาเห็นแก่ตัวคนเดียวอะไรเงี้ย ฉีด ผมก็แปลแปล อาจจะแปลไม่ คือเขาบอกเรื่อง moral ศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะ สุดท้ายมันเขาก็บอกว่าจะคุมไม่อยู่ ถ้าเอาตัวรอดอยู่คนเดียวเนี่ยเพราะว่า พวกประเทศที่เข้าไม่ถึงวัคซีนเนี่ยก็จะกลายเขาบอกว่าจะกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้ออย่างนั้นเลยนะเพาะเชื้อสายพันธุ์ใหม่ๆที่มันก็สายพันธุ์ใหม่ๆมันก็จะพัฒนารุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับรุนแรงกว่าเดิมแล้ว สุดท้ายแล้ววัคซีนอ่ะ มันก็จะ พัฒนาไม่ทัน เออถ้าไม่กระจายไม่ควบคุมอะไรอย่างเงี้ย เท่าที่ผมเท่าที่ผมตีความน่าจะประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะบางท่านก็ตั้งข้อสงสัยในเรื่องของวิทยาศาสตร์กับเรื่องศีลธรรมอะไรเงี้ย คือเขาใช้ในข่าวเขาใช้ศัพท์คำ moral corrupt moral corrupt morally corrupt อะไรเนี่ยศีลธรรมอะไรเงี้ยกับพวกประเทศร่ำรวยอะไรเงี้ยเออนะครับ อ่าเหมือนเบรกเหมือนเบรกไว้ก่อนอะว่าเฮ้ยยังไม่จำเป็นนะกระตุ้นเข็มสามหรือว่าฉีดกระตุ้นเนี่ย อะไรเงี้ยนะครับผม เอ่อ แก เอ่อพวกแกได้ฉีดได้ฉีดเข็ม เข็มสามเข็มสองไปแล้วครบไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ เอ่อประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับก็ฉีด ฉีดก็อย่างน้อยที่สุด ก็ควรที่จะแจกจ่ายให้กับทั่วโลกก่อนแบบว่าอย่างน้อยสักสักเข็มหนึ่งก่อนอะให้ทุกคนได้เข้าถึงสักเข็มหนึ่งก่อนนะครับได้จิ้มสักเข็มหนึ่งก่อนทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อประโยค ประโยคย่อหน้าประโยคย่อหน้าสุดท้ายเนี่ยประโยคย่อหน้าสุดศาสตราจารย์ท่านหนึ่งนะเขาเขาก็บอกว่า เอ่อเท่าที่ผมอ่านอ่ะ ผมไม่รู้ว่าแปลตรงหรือเปล่านะถ้าเพื่อนๆก็ไปลอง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 ไปอ่านแปลให้ผมนะผมตีความประมาณผมตีความมานะประมาณว่า ศาสตราจารย์ท่านสุดท้ายที่อยู่ย่อหน้าเขาแกก็บอกว่าด็อกเตอร์ด้วยนะครับเขาก็บอกว่า ก็คงมีแต่พวกประเทศร่ำรวยนั่นแหละที่เห็นแก่ตัวนะครับเออแล้วเออมันก็จะถูกบันทึกนะแล้วสุดท้ายมันก็จะถูกบันทึก อยู่ในประวัติศาสตร์หนังสืออาชญากรรม อารมณ์ประมาณฆาตกรอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า อาชญากรรมอ่ะเขาใช้คำว่า history books history books will document this as a crime เนี่ยมันก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์อาชญากรรมอะไรอย่างเงี้ยนะ ครั้งมโหฬารอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะประมาณนั้นนะที่ผมตีความนะ เออถ้าผมตีความผิดพลาดอย่างไรนะเพื่อนๆอ่ะก็ลองลองเข้าไปอ่านต้นฉบับดูนะแล้วก็ อ่านดูแล้วว่าเป็นอย่างไรนะก็ เออก็ก็มาแก้ให้ผมก็ได้เนาะแก้เอ้ยตรงนี้เขา เขาแปลว่าอย่างนั้นเขาแปลว่าอย่างนี้อะไรเงี้ยผมก็ตีความแบบลวกๆกันเนาะคือผมก็ตีความเข้าเท่าที่เข้าใจผมนะเออลองลองไปอ่านต้นฉบับของเทเลกราฟของอังกฤษได้นะเนี่ยผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ข้างล่างแล้วกันใต้คำอธิบายแล้วกันเนาะเออใต้คำอธิบายอ่าของ description ของ ของของของช่องแล้วกันของคลิปอันนี้แล้วกันเนาะเออเออนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้มาฝากมาฝากกันประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับเออเนี่ยนี่นี่ ไหนวะ เออเดี๋ยวผมให้ดูให้ผมไม่ดูเนี่ย ไหนวะ เลื่อนลงมาอันนี้ก็เป็นศาสตราจารย์นะท่านเอ่อ เอ่อ เนวิดวันเดรมเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยด็อกเตอร์เนี่ยเนี่ยเนี่ย ด็อกเตอร์วันนี่ พาซัสหรือเปล่าเออนะครับเนี่ยแกก็บอกนี่ เนี่ยเออเนี่ย moral corrupt เนี่ยเขาบอกว่า would read with the nation ก็ประเทศร่ำรวยนั่นแหละมั้งเออเนี่ยประเทศร่ำรวยไอ้พวกประเทศร่ำรวยเนี่ยก็ให้เข็มสามกับพวกที่ของประเทศตัวเองก่อนอะไรก่อนที่จะ เราให้เอาหนึ่งโดสให้กับ ทั่วโลกก่อนไหม globally อะไรอย่างเงี้ย เออ globally อะไรอย่างเงี้ยเออนะก็เหมือนประชดประชดหน่อยว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะผมเท่าเท่าที่ผมตีความนะเท่าที่ผมตีความประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆครับ เออนะอันนี้อันนี้เอามาเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังนะประมาณนี้ครับผม